สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน เอาเลยครับ มื้อนี้มาใส่เอี่ยนครับผม มายามเด้อครับ ใส่ไว้ 20 หลัง
ตัวนี้ประมาณ
เอาแล้วครับ เอาแล้ว มาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวแรกครับผม ตัวแรก หลังแรกครับผม
ไปเรื่อยๆ ปะ มันคือบ่จกละซอยกูวะ
เอา
พากูไปเรื่อยเอา ถึงบอก อย่ามาแทงไก่กู อย่าแทงมือกู
เอา
เอาเลย
เอา พี่น้อง ลุ้นซอยกันครับ ลุ้นซอยกัน ตัวแรกที่เป็นจังไดครับ ลุ้นซอยกัน
โอ้ย ดึงไปเลยวะ
ลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแรกสิเป็นจังไดครับผม
โอ้ งูใหญ่เด้อบัดนี้ ชิน
หึ
งูใหญ่แฮง งูส่ำแฮนด์มอไซค์นี่
เอาแล้วครับ มันตัวแรก
มันไปเรื่อยๆ บ่วะนี่
เอาบ่แม่นลูกมันวะนั่น ดิ้นเด้อ
เออ งูใหญ่เด้อ ตีเอ็นซื่อ บ่กล้า เบ็ดหน่อยตัวนี้บ่กล้าดึง เบ็ดน้อยเบิ่ง
เบ็ดน้อย คอยจกไปครับ คอยลุ้น คอยลุ้น ลุ้นใส่กันพี่น้องเอ้ย
เบ็ดพี่ไก่
ลุ้นใส่กันครับผม
เบ็ดมันโค้งมานี่บ่
ลุ้นใส่กันครับ
เออ แทงทำนั่นล่ะ เออ แทงอีกแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว แทงอีก แม่งยังไงเลยวะ
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว แจ๋ว โอ้ย เป็นไงครับ ตัวแรกครับผม สุดยอด แจ๋ว อุ้ย
ใช้เบ็ดอยู่นี่ด้วย
แจ๋วครับพี่น้อง แจ๋ว ตัวแรกมาแล้วครับ สุดยอดครับ สุดยอด อู้ มันถืกแหลมข่อย
อีหลีบ่
เออ
โอ้ย เสียของ
เออ นี่
แต่มึงแล้วมันเบ็ดอยู่นี่เกาะ
เบ็ดเกาะ
เบ็ดเกาะจนเลือดออก
เป็นไงครับ ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ล้างน้ำนะ
ตัวแรกครับ ตัวแรก
เย็นก่อน เอาแค่นี้ก่อน
ตัวแรกครับ ตัวแรก
เอาคิดไปแค่นั้นล่ะ
เอา
อุ้ย มึงกับว่างหุ่น
เอาสิไปเมืองหลังต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ อู้ ตัวใหญ่แฮงครับผม อุ้ย ตัวใหญ่ครับ ไปละปลา
เอาแม่ตก
<laughs> ได้เอี่ยนแล้วว่าซั่น บ่เอาหอดปลาครับพี่น้องเอ้ย มาเมืองเด้อบัดนี้ เอี่ยนครับผม ใส่แบบอีสานบ้านๆ เฮาเลยครับ แจ๋ว เออ
มีมีดบ่
ฮะ มีด ผู้ใดสิพกมีดมานำ <laughs> ผู้ใดสิพกมีดมานำ
เอา
อ๋อ
โอ้ ตัวส่ำหมู่บ้านเลยตัวเดียว
ตัวส่ำหมู่บ้านเลย แจ๋ว แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ถุงเรียบร้อย แล้ว
แต้มแรกมาแล้ว
นี่แหละครับผม ถ้าได้ติดก็ติดเลยครับ พี่น้อง
คลิปนี้ให้แต่ผู้สาวเบิ่งเด้อ
เอ้ย แจ๋ว
ผู้สาวอันโสด
<laughs> ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ แต้มแรกมาแล้ว เข้าท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว นำเซียนไปครับเซียน อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับผม หลังจากโรคโควิดมา ได้กลับมาบ้านครับผม เบิ่งหลังนี่เด้อพี่น้องบัดนี้ ฮะ ตึงปะ
บ่
เออ ตึงปะ เออ หลอน หลังนี่หลอนนะครับพี่น้อง หลอนครับ หลอน หลอน
ไปเลยครับ มันดูด้วยนะ มันหลอนเนาะ เดี๋ยวก่อน คลิปไปก่อนก็ได้ คลิปไปก่อนก็ได้
เออ มันต้องถ่ายตอนนี้
โอ้ย ก็ไปตัดต่อเอา อย่าไปแทง มันอยู่ที่ไหน เอานี้ เอานี้ เอานี้
จากใส่บัตรกระแทงเอาครับพี่น้องบัดนี้ หลอนครับ มันอยู่อยู่ แต้มแรกครับพี่น้อง ฮะ นี่ไหน เฮ้ย
ก็บอกกันนี่ไหม
โอ้ย เกือบบ่ได้กินแล้ว ถุงขาดเลย ถือเอาดีกว่า เฮ้ย ถุงขาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ถุงบ่ดี อ่ะ เบิ่งทางพี้ต่อครับ ไหนๆ มาครับพี่น้องครับผม แต้มต่อไปครับ
ตายละ
โอ้ย มาแล้วครับ แต้มต่อไป แต้มที่สองครับผม แล้ว เออ มันถืกแหลมตัวนี้ เอียนเคยถืกแหลม นี่ครับ
ก่อนเว้ย
เออ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองนี่ตายครับผม
ง่ายครับ
ครับผม
เก็บซ้ำกันเนาะ
เอา เดี๋ยว
ถือยังไง
ถือนี่
เดี๋ยวก่อน
เออ บ่ นี่ ถือเอียนก่อนนี่
เบียร์มึงเนี่ย มันยังไงวะ
ฮะ นี่ครับ ตายคาฮูครับตัวนี้ นำมานำมาครับพี่น้องเอ้ย ยามเอียนนำกันครับผม สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว
กูว่าจุงคือบ่ ดื้อเนาะ
ฮะ ฮะ ครับผม นำมานำมาครับพี่น้อง ลุ้นใส่กันเด้อครับผม แต้มที่สองผ่านไปครับผม ห้อยเขาแทงเอา เฮ้ อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่เด้อ
บ่อยู่
ฮะ
หล่อน
หล่อน เรียบร้อยครับพี่น้อง หล่อนครับหลังนี่ เข่งคือกันครับ แต่บ่อยู่
หล่อน หมูหล่อน
หมูหล่อน
เอาหั่นล่ะ แทงไปแทงไปใส่หมู แทงไปทางหู นั่นล่ะ ชื่อนั่นล่ะ นี่น่ะ
ฮะ ผมมีหยังบ่ จบคลิปขอเพียงส่ำนี้นะครับ แบตหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับผม วันนี้ได้สองแต้มครับผม อีกแต้มหนึ่งอยู่ในกระซ้ารถ ก็จบเพียงคลิปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ใส่วะนี่ แทงเองวะนี่ นี่ นี่ แทงเอง